วันนี้นุ้ยขอเล่าถึงต้นคริสต์มาสที่เขานำมาจัดตกแต่งในเทศกาลคริสต์มาสกันหน่อยละกันค่ะ นอกจากต้นคริสต์มาสเนี่ยนะคะจะถูกปลูกมาเพื่องานคริสต์มาสและตกแต่งช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนี่ยหลังจากงานคริสต์มาสนะจ๊ะยังมีบางหมู่บ้านจ้ะที่เขาจัดงานทิ้งต้นคริสต์มาสกันอย่างสนุกสนานค่ะ
พอช่วงเทศกาลคริสต์มาสจบลงแล้วนะจ๊ะ ต้นคริสต์มาสที่เขาซื้อมาเพื่อประดับตกแต่งบ้านเนี่ยเขาก็จะเอาออกมาทิ้งกันจ้ะแต่ละหมู่บ้านก็จะจัดจุดทิ้งต้นคริสต์มาสไว้เป็นจุดเป็นจุดนะ อย่างหมู่บ้านนุ้ยก็จะจัดทิ้งไว้ตรงนี้เห็นไหมคะ คนก็จะขนมาทิ้งกัน แล้วก็พอถึงวันครบกำหนดอย่างเงี้ย ก็จะมีรถมาขนเอาไปทิ้งจ้า แล้วมันมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะคะ ทุกคนที่เขามีไอเดีย คิดว่า เอ๊ะ เราจะกำจัดต้นคริสต์มาสพวกนี้ได้อย่างไร แล้วก็มีความสนุกสนานด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยจัดงานที่มีชื่อว่า Knutfest ขึ้นมาค่ะ งานนี้นะคะเขาก็จะเอาต้นคริสต์มาสทั้งหลายแหล่เนี่ยเนาะมาใช้ในเป็นการแบบว่าแข่งขันกีฬาเหมือนแบบขว้างจักรอะไรอย่างเงี้ยมีกีฬาหลายประเภทน่าจะมี 3 ประเภทด้วยกันมั้งเท่าที่นุ้ยรู้เนาะเดี๋ยวนุ้ยจะพาเพื่อนๆ ไปงานที่หมู่บ้าน weidenthal ค่ะ ฉันบอกเลยนะว่าหมู่บ้านนี้นะ อยู่นู่นกลางเขาจ้ะพวกเธอว่าบ้านฉันอยู่กลางเขาแล้วใช่ไหมยังมีหมู่บ้านที่อยู่กลางเขามากกว่าฉันอีกจ้า เดี๋ยวพาไปจ้ะ
นี่ทุกคน ตอนนี้นุ้ยกำลังขับรถไปที่งาน Knutfest นะคะ งาน Knutfest นี่ก็คืองานจริงๆแล้วเป็นงานที่เกี่ยวกับการเผาต้นคริสต์มาส เป็นงานที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศสวีเดนแต่ว่าที่นี่เขาจัดทำเป็นเหมือนไตรกีฬาจ้ะ เป็นกรีฑาเนาะ แล้วเขาก็จะมีแบบว่าหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามีอะไร แต่ให้พวกเธอสังเกตดูหมู่บ้านเขานะจ๊ะแต่ฟอนนะเธอสังเกตดูหมู่บ้านเขานะจ๊ะว่าเขาอยู่ในหลืบในเขาขนาดไหนนะจ๊ะ สองข้างทางนี้เป็นภูเขาทั้งนั้นนะจ๊ะ แต่งานนี้ฉันบอกเลยว่าผู้สื่อข่าวระดับโลกนี่มาทำข่าวกันแล้วนะจ๊ะ Yes เอาไปแล้วเราจะไปดูกันว่างานสนุกขนาดไหนจ๊ะรอชมจ้ะ
นี่นะทุกคนนะนุ้ยก็เลี้ยวมาจากปากทางนะ น่าจะประมาณ 500 เมตรได้แล้วจ้ะ ฉันยังไม่เห็นสถานที่จัดงานเลยนะจ๊ะ พอใกล้ถึงสถานที่จัดงานนะจ๊ะ รถก็จะจอดกันเรียงรายอย่างนี้ละจ้ะ และจริงๆ ถ้าสังเกตป้ายรถนะจ๊ะ จะไม่ใช่คนแถวนี้นะ เพราะว่าถ้าเป็นคนในหมู่บ้านหรือว่าเป็นคนละแวกนี้ส่วนมากแล้วเขาจะเดินมาจ้ะ วันนี้อากาศไม่เอื้อมากเลยนะจ๊ะ ฉันบอกเลยว่าพื้นเป็นน้ำแข็งมากจ้ะยู เพราะว่าหิมะมันเพิ่งตกเนาะ พื้นลื่นมาก รู้ได้ยังไงว่าพื้นลื่น คือล้อนุ้ยมันไม่ฟรีนะจ๊ะ แต่ว่าพวงมาลัยหมุนง่ายมากจ้ะยู และนี่ก็คือบรรยากาศก่อนเข้างานนะจ๊ะ ลมแรงมากทุกคน นุ้ยก็ไม่รู้ว่านุ้ยจะอยู่จนจบงานหรือเปล่านะคะวันนี้
ตอนนี้นะคะทุกคนนุ้ยมาถึงงาน Knutfest แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันเนาะว่าเขาจัดงานกันยังไงบ้าง แต่ฉันไม่ค่อยเห็นต้นคริสต์มาสที่เขาจะทิ้งเลยอะ แต่งานนี้เขาบอกนะคะว่าใครที่มีต้นคริสต์มาสอยู่ที่บ้านและอยากจะเอามาทิ้งที่นี่นะ เธอได้ฟรีไวน์ดื่มฟรีหนึ่งค่ะหนึ่งแก้วจ้ะ Zwei Stück นี่นะจ๊ะ ซื้อจากน้องๆนี่จ้าได้นี่เป็นที่ระลึกนะจ๊ะสำหรับน้องๆ น้องยังไม่มีตังค์ทอน เดี๋ยวให้น้องมาทอน แล้วก็ ติดสักทีหนึ่งอ่ะเออเนี่ยเออติดเข้าไป โอเค เรียบร้อยจ้า
บนโต๊ะที่เรานั่งนะคะ ก็จะมีกระดาษ information นะจ๊ะว่านี่ของที่ระลึกนะราคาเท่าไหร่ คนที่ชนะได้รางวัลอะไรอะไรอย่างเงี้ย ส่วนบรรยากาศในงานนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีธงของสวีเดนเยอะแยะเลยใช่ไหมเพราะว่าที่นี่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากประเทศสวีเดนจ้า ประเทศสวีเดนนี้เป็นต้นกำเนิดของ Knutfest นะจ๊ะ แต่ว่างานของเขาเนี่ยจะเอาแค่ต้นคริสต์มาสที่ใช้แล้วมาเผาเท่านั้น ส่วนที่นี่เราจะเอามาทำกิจกรรมกันค่ะ นี่ก็เป็นรายการอาหารที่เขามีขายในงานนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากจะอยู่ก็ปกติเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าที่นี่เขาจะมีค่า Pfand ด้วย ค่า Pfand ก็คือค่าแก้วนั่นเอง ถ้าคุณเอาแก้วไปคืน คุณก็จะได้เงินค่า Pfand คืนนะจ๊ะ 3 ยูโรจ้า ฉันก็นั่งรอหลานฉันกินข้าวให้เสร็จก่อนนะจ๊ะ หลานฉันกิน Currywurst mit Pommes มันก็คือไส้กรอกเยอรมันราดน้ำซอสโรยผงเคอรี่แล้วก็เฟรนช์ฟรายจ้ะ ตอนนี้นะคะโฆษกหรือว่าพิธีกรเนาะก็ได้มากล่าวเปิดงานแล้วนะจ๊ะยู งานก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะคะบ่ายโมงครึ่งไปจนถึง5โมงครึ่งค่ะ ด้วยสภาพอากาศแบบนี้นะจ๊ะ ฉันก็นั่งมองหน้ากับหลานนะจ๊ะว่าเราจะอยู่จนถึงงานจบไหม แต่ว่าคนอื่นอยู่ได้ เราก็จะลองดูจ้ะ
นี่คือหน้าตาของถ้วยรางวัลนะจ๊ะยู create มากอะน่ารักดี ทุกคน คนที่มาในงานนี้สู้ตายมากจริงๆจ้ะ นี่ดูนะจ๊ะ อากาศไม่ได้ดีนะจ๊ะ อากาศถือว่าแย่มากนะจ๊ะ แต่ทุกคนก็ยังมาจ้ะ นู่นนู่นนู่นเขาเหวี่ยงกันแล้ว Ah, Scheiße, wenn wo können wir gucken? Oh, hier gibt Gitter.
อ้าวมองไม่เห็นแล้วทุกคนต้องหามุมแล้วแหละ พี่ cameraman เข้าไปแล้วนะนู่น Hier ist schlecht. นุ้ยก็ต้องหาเหลี่ยมหามุมเล็งนะคะทุกคนเพื่อที่จะได้ดูว่าเขาเล่นกีฬากันแบบไหนนะจ๊ะแต่ว่าดูจากตรงนี้นะจ๊ะทุกคนกางร่มจ้ะฉันไม่สามารถมองเห็นได้เพราะฉะนั้นฉันจะเข้าไปใกล้กว่านี้จ้ะ ฉันเลยอยากถ่ายภาพให้ทุกคนเห็นจริงๆเลยว่าฉันทั้งถือร่มฉันทั้งถือกล้องทุลักทุเลขนาดไหนแต่ด้วยความที่ฉันอยากถ่ายภาพมาให้ทุกคนดูทุกคนต้องขอบใจฉันนะจ๊ะฉันก็อยากจะขิงทุกคนนะจ๊ะว่ามุมของฉันนะเห็นชัดสุดแล้วจ้า <laughs> แต่เลอะมากๆเลยนะคะทุกคนเริ่มกันที่กีฬาชนิดแรกนะคะกีฬาประเภทนี้จะคล้ายๆกับพุ่งเหลาค่ะใครพุ่งได้ไกลสุดคนนั้นชนะนะจ๊ะ นี่นะ นางจะขว้างนะจ๊ะนางจะขว้างได้ไกลขนาดไหนจ๊ะ นี่มีการสะบัดก่อนนะจ๊ะ ให้น้ำออกนะจ๊ะจะได้เบาขึ้นจ้ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ1 2โอ้กี่เมตรเนี่ย มันดูเหมือนไม่น่าจะหนักนะทุกคนนะแต่นุ้ยคิดว่ามันหนักแหละ ฉันยังคิดอยู่เลยว่าฉันจะไปลงทะเบียนดีไหม <laughs> ฉันอยากลองขว้างดูจ้ะ แต่น่าจะไหวนะ มันดูเหมือนมันง่ายเนาะ น้องคนนี้ก็ตัวสูงนะแต่ว่าขว้างลงได้ไม่กี่เมตรเองนะ มาดูรอบที่2กันค่ะกีฬาแต่ละประเภทนะคุณมีสิทธิ์ขว้างได้2ครั้งจ้าเลือกเอาครั้งที่ดีที่สุดนะจ๊ะขว้างเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะมาวัดทันทีเลยนะคะว่าได้กี่เมตรจ้ะ นี่คนนี้ชนะเลิศจ้ะชนะเลิศตรงไหนรู้ไหมจ๊ะชนะเลิศตรงยกต้นไม้ด้วยมือเดียวจ้า แต่ว่านางก็ปาได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เนาะงานนี้ไม่ใช่จะว่ามีแค่ผู้ใหญ่ที่เข้าแข่งขันนะคะเด็กๆก็เข้าแข่งขันกันเยอะจ้า นี่เข้ามากันเป็นแก๊งท่าทางแก๊งนี้จะไม่ได้เข้าแข่งขันเป็นครั้งแรกค่ะ นี่มาดูคุณพี่คนนี้เขาปากันบ้างโอ้ตายคุณพี่ปาไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เนาะ คุณพี่ยังไม่ค่อยรู้เทคนิคดีเท่าไหร่อ่ะรอบสองลองอีกครั้งหนึ่งจ้า1 2 3นั่น <laughs> นางยืนอยู่ไกลไม้เกินไปจ้ะเจ้าหน้าที่บอกว่านางต้องไปยืนอยู่ใกล้ไม้กว่านี้ก่อนที่จะโยนจ้ะ นะตอนนี้นะจ๊ะทุกคนฉันจะมาลงทะเบียนจ้ะ ฉันจะลองโยนดูนะจ๊ะแต่ฉันว่าฉันไม่ได้รางวัลหรอกกูโยนไปกันแหละ <laughs> เอาฮาจ้ะเอาฮา ทุกคนเราจะมาดูกันนะคะว่าฉันจะโยนได้กี่เมตรไอ้ตัวนี้นะฉันตั้งเป้าไว้8 เมตรจ้ะ Gehen wir dort zuerst, ist noch nicht viele Leute.
เดี๋ยวนุ้ยจะไปขอเริ่มฝั่งนู้นก่อนนะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นคนไม่ค่อยเยอะ ฝั่งนี้คนเยอะมาก และนี่ฉันบอกเลยเนาะ งานหมู่บ้านเล็กๆนะจ๊ะ แต่ว่ากล้องหลายตัวมากจ้า นี่ก็ไม่รู้มาจากช่องไหนนะ <laughs> ตลกมากอ่ะ คนเขาคงคิดว่านุ้ยเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังมากอะเนาะ ก็แบบว่าเดินไปหลานนุ้ยก็ถือกล้องถ่ายให้ไปอะไรอย่างเงี้ย ฉันดูแบบว่าดูมีโปรไฟล์บ้างเลยจ้ะยู
Zuerst.
อันนี้นุ้ยตั้งเป้าไว้ที่ 2 เมตรนะจ๊ะ แต่ว่าอันดับแรกฉันอยากจะลองเอาสักเมตร 80 ก่อน แต่เขาบอกว่าไม่มี มีเมตร 75 โอเคจ้ะ ลองจ้ะ เขาบอกให้นุ้ยวางกระเป๋าเป้ก่อนนะจ๊ะ ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเอาไปวางไว้ไหนจ้ะ แล้วฉันก็จะเดินไปหยิบ <laughs> ต้นไม้ของเด็กนะจ๊ะ ไม่ได้ นี่มันของเด็ก <laughs> โอ้ยฉันต้องมาแบกอันนี้จะอยู่ ซึ่งมันใหญ่ต่างกันมาก อันนี้มันหนักมากทุกคน มันดูเหมือนอันเล็กๆนะทุกคนนะ แต่ถ้าทุกคนได้มาถือแล้วก็มันหนักมาก แต่ก็อย่างว่าฉันถูกจัดอยู่ใน category ผู้ใหญ่นะจ๊ะ ฉันก็ต้องโยนอันใหญ่จ้ะ ดูเหมือนมันจะอันเล็กๆนะทุกคน แต่ว่า หนักมากกว่าไก่ล้านตัวจ้ะ ฮุบ นั่น ไม่ผ่านจ้ะ <laughs> เขาบอกให้นุ้ยขยับเข้าไปข้างหน้าอีกนะคะ แต่ว่าอย่างว่าแหละ ฉันก็ยังไม่รู้จักเทคนิคกันเนาะ มารอบสองลองสิ จะผ่านไม่ผ่าน ทุกคนก็ลุ้นกูจัง อ้าวฮบ โอ้โห รอดจ้า1เมตร75เซนจ้า ที่น่าเจ็บใจมันคืออะไรรู้ไหมยู คือเขาให้โยน2ครั้งใช่ไหม แต่ว่าครั้งที่3ฉันขอลองดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ที่2เมตร แล้วดูผลจ้ะ กูละเซ็ง
โอ๊ย Gott sei Dank, das ist schmutzige Kleidung an. ดีที่ใส่เสื้อผ้าสกปรกมานะคะ อ้าว wo ist mein Hand? ไม้เซตเทิลนะจ๊ะ จะเปื่อยอยู่แล้วจ้ะ อันนี้นะ ฉันคิดว่าฉันน่าจะได้สัก4เมตร เป้าหมายของฉัน4เมตร 4 เมตรครับ
ในระหว่างนี้นะคะ ก็มีรายการทีวีมาขอสัมภาษณ์ฉันจะอยู่ ตายแล้วฉันจะกลายเป็นคนดังแล้วจ้า
<laughs> ฉันนะไม่อยากให้สัมภาษณ์เลยนะจ๊ะ ฉันกลัวพูดเยอรมันพูดผิดพูดถูกเนาะ แต่หลานฉันบอกว่าให้สัมภาษณ์ไปเถอะจ้า อ้าว ตามนั้นจ้า มาดูประเภทต่อไปกันแล้วกันนะคะ หนูอยากจะบอกว่าด่านนี้นะจ๊ะ ต้นคริสต์มาสหนักมาก หนักกว่าอันที่แล้วเยอะมากเลยทุกคน แล้วก้านมันใหญ่มากอะและอีพวกนี้ก็แบบชิลมาก <laughs> ชิลมากจ้าฉันก็ซ้อมไปนะจ๊ะ ทุกคนก็จ้องฉัน เขาก็ให้นุ้ยวอร์มก่อนนะจ๊ะทุกคน ฉันก็เหวี่ยง1เหวี่ยง2นะจ๊ะ แล้วก็เหวี่ยง3จ้ะ ไส้ฉันแทบจะทะลักจ้ะทุกคน แล้วผลที่ได้คือ3เมตร50จ้ะ ยังไม่ได้ตามที่เป้าหมายนะคะทุกคน เพราะว่าเป้าที่นุ้ยตั้งไว้คือ4เมตรจ้า แต่กูอยากจะบอกว่ากล้ามกูขึ้นมากเลยจ้า แล้วรอบนี้นะทุกคนก็นั่งลุ้นฉันมากเลย ฉันก็เกรงเกรงสุดท้ายฉันก็เลยโยนได้แบบแย่กว่ารอบแรกมากเลย ตามนั้นครั้งแรกของปี ปีหน้าว่ากันใหม่จ้ะ
ทุกคนคือว่าดูตอนนี้นะของฉันนะ record ฉันแย่มากเลยจ้ะ ไอ้นี่ฉันตั้งเป้าไว้8 เมตร ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเนาะ ลองดูจ้ะ หนูคิดว่านุ้ยไม่น่าจะได้ ดูต้นแม่ง <laughs> ไม่ทันมันให้ต้นเล็กจ้ะ ต้นใหญ่เท่านั้นจ้ะเหี้ย ลงได้แค่2 เมตรไม่ถึง2 เมตรเลยอะดูดิ แล้วกูตั้งเป้าไว้ตั้ง8 เมตรอ่ะเปลี่ยนใหม่ ไตรเมตรเออ3 เมตร 3 เมตร ไม่สิ ในระหว่างที่ฉันรอแข่งขันอยู่นั้นนะจ๊ะ ก็มีชายหนุ่มเดินเข้ามาขอสัมภาษณ์ฉันจะอยู่ โอ้โห ฉันจะดังใหญ่แล้วนะเนี่ย แต่ว่าฉันก็ขอเขาแข่งขันก่อนนะจ๊ะ ถึงจะยอมให้สัมภาษณ์จ้ะ คุณน้องคนนี้ก็จะเป็นคนอธิบายกฎกติกาให้นุ้ยฟังนะจ๊ะ ซึ่งดูแล้วมันดูเหมือนง่ายนะทุกคน แต่จริงๆแล้วนุ้ยว่ามันยากมากอะ สำหรับฝรั่งนะ ไอ้ต้นคริสต์มาส1เมตร50เซนเนี่ยเขาว่าต้นเล็ก แต่สำหรับฉัน ฉันว่ามันต้นใหญ่มากจ้ะ ฉันจะแบกมันยังไงให้ขึ้นไปลอยอยู่กลางอากาศ ก็ดูกันเองแล้วกันนะคะทุกคนว่าต้นคริสต์มาสน่ะมันใหญ่ขนาดไหน มองไปอย่างเงี้ยมันดูไม่ใหญ่หรอก แต่ถ้าได้หิ้วขึ้นมือจริงๆแล้ว นุ้ยว่ามันสูงเกือบจะเท่าตัวนุ้ยเลยนะ แล้วดูวิธีการเหวี่ยงของฉัน ฉันเหวี่ยงจนฉันเวียนหัวจะอยู่ดู <laughs> ดีนะฉันไม่เซล้มอ่ะ ฉันจะเหวี่ยงยังไงให้มันเบาหวิวเนี่ย ฝรั่งมันยกขึ้นเลยนะ แล้วมันก็ขว้างไปเลยอ่ะ เบาหวิวมากอ่ะ นี่จ้ะ
2 เมตร 95จ้ะ ต่ำกว่ามาตรฐานเยอะมากจ้ะ ตอนแรกกล้าตั้งไว้ได้ยังไง 8 เมตร อุตส่าห์ลดลงมาเหลือ 3 เมตรแล้วนะเนี่ย มาฮึบต่อรอบ 2 ดูสิคะว่าจะรอดหรือจะร่วง <laughs> ก็อย่างว่าเนาะ มันหนักอะทุกคน มันยกไม่ขึ้นอะดูดิ โอ้ตายตายโอ้ตาย คนก็เชียร์ฉันใหญ่เลยจ้ะ <laughs> ก็อย่างว่าเนาะ ไม่ค่อยมีเอเชียมาเข้าแข่งขันเท่าไหร่ สรุปสุดท้าย2เมตร65จ้ะ จากที่ฉันเรียนนิเทศศาสตร์มานะจ๊ะ ฉันก็ได้เห็นว่าฝรั่งทำงานเนี่ยคุ้มกับค่าแรงมากจ้ะ คุณน้องคนนี้นะคะ เป็นทั้งตากล้อง เป็นทั้งคนสัมภาษณ์ ทีวีช่องนี้ก็สัมภาษณ์นะคะว่านุ้ยรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการแข่งขันในครั้งนี้ อันไหนยากอันไหนง่ายนะคะ เขาก็ถามเป็นกันเองมากจ้ะ
Ein Rahmen wird schwer.
ไม่พอนะจ๊ะ ฉันไม่ได้โดนสัมภาษณ์แค่ในทีวีอย่างเดียว นักหนังสือพิมพ์ก็มาสัมภาษณ์ฉันเหมือนกันจ้ะ แต่ว่าการสัมภาษณ์ของนักหนังสือพิมพ์เนี่ยนะก็จะแตกต่างจากทีวีโดยที่ส่วนมากแล้วเขาจะจดจ้ะ เขาถามแล้วเขาก็จดจ้ะ คุณพี่คนนี้นี่มีความจำที่ดีเลิศจ้ะ นางจดเอาแค่ไม่กี่อย่างนะจ๊ะ แต่นางใช้ความเข้าใจ ส่วนคุณพี่หนังสือพิมพ์นี่นะคะ ยืนฟังอยู่ว่าคุณน้องทีวีเนี่ยสัมภาษณ์อะไร นางก็ถามนุ้ยอีกคำถามหนึ่งค่ะว่ารู้จักงานนี้ได้ยังไง แล้วก็ทำไมถึงมางานนี้ มีอะไรเป็นแรงดึงดูดใจให้มางานนี้จ้า แล้วนางก็เขียน article ของฉันออกมาได้น่ารักมากจ้า
Wir nennen Tal, Leute. Ah, ja, die wohnen im Tal. Nein, das ist
ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่original นะคะ ก็คือ Knutfest ก็คือการเผาต้นคริสต์มาสเก่าจ้ะ
ทุกคนตอนฉันที่ฉันเหวี่ยงไอ้นั่นนะที่หมุนๆนะ นี่ดินเข้าปากจ้ะแล้วก็มีคนมาสัมภาษณ์นะกูอยากจะคายดินทิ้งมากแต่แบบว่า ฉันต้องให้สัมภาษณ์นะทุกคน นั่นแหละสนุกสนุกจ้ะ นี่จ้ะ เขากำลังเผาไอ้นี่นะ ต้นคริสต์มาสเก่านะ ใครที่เอาต้นคริสต์มาสเก่ามาเผานะทุกคนนะ ก็จะได้เครื่องดื่มฟรีหนึ่งเครื่องนะคะ ก็คือ Glühwein เนาะฟรี Glühwein หนึ่งอันจ้ะ ดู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 โอ้นักท่องเที่ยวจ้า เธอที่เนี่ยมันคือถ้าเป็นภาษาเยอรมันเรียกว่า Ende der Welt นะจ๊ะก็คือ ที่สิ้นสุดของโลก แต่ว่านักท่องเที่ยวมาเป็นคันรถจ้า
ในงานก็จะเห็นคนถือต้นคริสต์มาสมาเผาทิ้งอยู่เป็นเนืองๆนะคะ คนที่มาเข้าเที่ยวชมงานก็สามารถพาน้องหมามาในงานนี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ส่วนอาหารที่ขายในงานนี้ก็เหมือนเดิมจ้าก็จะมีไส้กรอกเยอรมัน มีสเต็ก มีเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ราคาอาหารก็ถือว่าย่อมเยานะจ๊ะ ไม่แพงมากจ้ะ ก็ตกอยู่ที่จานละ 6-7 ยูโรจ้า ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขนมจิ๊กจ๊อกมะละกอกิ๊กสำหรับเด็กๆน้องๆนะคะ ก็มีเครปสไตล์เยอรมันจ้ะแต่จริงๆแล้วด้านในเขาก็จะมีเค้กขายอีกส่วนหนึ่งค่ะ ของกินที่นี่มีพอสำหรับทุกคนค่ะ นี่ทุกคนตอนนั่งดูคนอื่นเขานะมันก็ดูง่ายง่ายนะ อีนั่นน่ะอีเวียงเวียงกันเวียงยากมากอะ แล้วก็ผิดหวังมากที่ฉันลองแค่2 ครั้ง กูจะลงทะเบียนใหม่แล้วก็โยนใหม่ไม่ได้นะจ๊ะรอปีหน้าจ้ะ <laughs> ไม่ได้สงสารกูเลยจ้าเออแต่ไอ้ขว้างไกลอะโอเคทำได้อยู่ ง่ายอยู่ เดี๋ยวก็ไปฝึกกล้ามที่บ้านหน่อย ทุกคนจริง ๆ แล้ววัตถุประสงค์ของงานนี้นะจ๊ะก็คือว่าทำขึ้นเพื่อที่จะกำจัดต้นคริสต์มาสแต่ว่า เขาดันเอาต้นเขาก็ได้แบบฟอร์มมาจากสวีเดนนะเนาะสวีเดนเขาก็จะเอาต้นคริสต์มาสออกมาเผากันเป็นเทศกาลที่แบบครึกครื้นแบบโอ้โหหลังจากเทศกาลคริสต์มาสกับเทศกาลปีใหม่อะไรเงี้ยแต่หมู่บ้านนี้นะจ๊ะนางก็จะเอาต้นคริสต์มาสนั้นมาทำกิจกรรมจ้ามาทำเป็นไตรมาทำเป็นเหมือนกรีฑาอะไรนะ เป็นเหมือนขว้างจักรเหมือนขว้างสูงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ได้รับความนิยมจ้า ฉันก็เลยมาถ่ายคลิปนะจ๊ะ จริง ๆ แล้วงานเนี้ยอยู่ใกล้บ้านฉันมาก แต่ว่าฉันไม่ได้ ฉันเพิ่งเคยมาจ้ะ <laughs> ดู แล้วก็ใช่ว่าจะโยนง่ายเนาะโอ้โห โยนยากมากจ้ะ ทุกคนก็เห็นนะว่าโยนทุลักทุเลแล้วอากาศมันไม่เป็นใจอ่ะ เออ ดีนะที่ใส่เสื้อผ้าสกปรกมาที่ใส่เสื้อผ้าสะอาดมาไม่รอดจ้ะอยู่ไม่รอด เดี๋ยวหนูก็กลับบ้านแล้วค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ตอนนี้ไปหาอะไรกินแล้ว บ๊ายบายค่ะ
พูดไปก็จะหาว่านุ้ยโมนะคะ แต่ว่าฉันได้ออกทีวีจริงๆจะอยู่ รายการทีวีที่นุ้ยได้ออกนะคะ ก็เป็นรายการทีวีท้องถิ่นค่ะ ชื่อว่าช่อง SWR นางก็จะรายงานเกี่ยวกับในท้องถิ่นว่าแต่ละวันมีเรื่องราวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ และอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นช่องใหญ่ ชื่อว่าช่อง ZI จะอยู่ ช่องนี้แบบว่าลงสกูปฉันยาวมากเลย ฉันพูดผิดพูดถูก ครั้งหน้าฉันจะต้องฝึกพูดภาษาเยอรมันให้เก่งกว่านี้จ้าเพื่อการสัมภาษณ์เผื่อปีหน้าฉันจะได้เป็นแชมป์นะจ๊ะ ส่วนที่เลิศที่สุดก็คือคุณพี่ไรฟัลส์ค่ะ ก็คือหนังสือพิมพ์ของรัฐนุ้ยนะคะอยู่ โอ้โห เลือกภาพมาสกุอายประชาชนมากเลย แต่ว่าก็ทำให้ทุกคนที่เป็นเพื่อนๆนุ้ยนะคะ ได้เห็นว่านุ้ยมางานนี้ และฉันจะบอกนะ ฉันไม่ได้ไก่กานะจ๊ะอยู่ ผลการโยนของฉัน ฉันได้รางวัลที่ 10จ้ะ เจอกันปีหน้านะจ๊ะ งาน Knutfest ครั้งหน้า ฉันจะต้องติด1 ใน 5จ้า